สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับผมถ่ายไปทั่ว Channel นะครับ วันนี้แล้วก็มาย่ำนานี่ครับย่ำนาเจ้าของช่องอันนี้ก็มากับทีมงานเย็นซีครับ อันนี้ก็เป็น
ครับ
พี่เมียดพงฮีรันนะครับ พี่เมียดโป่งฮีรันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถของพี่เมียดโป่งฮีรันนะครับ เป็น แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็ หางนกนะครับที่เราเคยรีวิวไปตอนนั้น
วัยรุ่นเปิ้ลโคน
เอาไม่ใช่โป่งฮีรันใช่พี่ อันนี้ก็เป็นรถบังลีนะครับนี่ รถบังลีนะครับ อันนี้ก็เป็นรถนี่ครับพี่อาร์มเดี๋ยวโครงนกนะครับโครงนกเครื่องร้อยสี่เดิมๆครับ สุดยอดนี่ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับ รถเจ้าของช่อง นี่ไม่อยากจะคุยนะครับขอคุยหน่อยเถอะ โครงบางนานะครับไม่มีตังค์ซื้อโครงนกโครงสยามอย่างเขา โครงบางนาบางนาก็ย่ำบางนาก็ไม่ย่ำบางยาบางนาก็จางนะครับ <coughs> เนี่ยเป็นท่อของช่าง บุญเรืองท่อซิ่งนะครับ เครื่องยันมา นะครับ อันนี้ผมยางว่าเดิมๆครับ นี่อันนี้รถ พี่หลี ทำมาจากอู่ช่างวัดนะครับ นี่ โหดร้ายจริงๆนี่ครับ อันนี้ โป่งหิรันนะครับท่อ สวยๆครับท่อสวยๆก็บานปลายอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นลุงลงมาอ๋อ โป่งหิรัน นี่ครับบรรลุเพื่อนโคนเมียดโป่งหิรัน ฮะ ถ่ายช่องอยู่โอเคแต่ผมช่วยก็ได้ไหม นะครับช่วยโป่งหิรันใส่เฝือก่อน เสร็จแล้วนะครับรถใส่เฝือ
ลีลาด้วยนะ
นะครับอันนี้มาแค่
ดูเกงดิแรปด้วยอ่ะแรปเปอร์อ่ะ
<laughs> อันนี้มาก่อนนะครับออกหน้ามาก่อนสามคันก็มีรถพี่เมียดโป่งหิรันรถช่างลีแล้วก็ รถพี่อามนะครับส่วนอีก อีกสามคันใช่ไหม เหลืออีกสามคันนะครับขาดรถ
เหลือหมอปลา
หมอปลาพี่ต่อพี่ต่อหัวเหลืองครับมาหาหัวลายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ที่นา มีภูเขาไฟด้วยนะครับ
โอ้โหเอามาด้วยนะ ตกหลุมไหมอะ หางต่ำเลย
ถ้าคนไหนชื่นชอบพี่เมียดโปงหิรันก็เดี๋ยวผมถามช่องทางติดตามนะครับพี่เมียดขอช่องทางช่องทางติดตามด้วยได้ไหมครับ
อ่าช่องเจนเซทีม Channel ครับ
นี่แล้วก็ Facebook เฟซอะไรมีไหมครับเผื่อ
ก็เพจ
เอฟ ซี คนไหนชอบ
ก็มี Facebook ครับ ไมอนุสรณ์ครับภาษาอังกฤษ
นี่นะครับไม้อนุสรณ์นะครับ
แล้วก็มีเพจ วัยรุ่นเปื้อนโคลนครับ
แน่มันรุนเปื้อนโคลนนะครับวันไหนไม่เปื้อนโคลนกลับบ้านไม่ได้นะครับ นี่นะครับเขามีฉายานะพี่คนนี้เขาชื่อเมียดโป่งหิรัน เขามีเครื่องไฟนะครับ
เออ
สนใจเครื่องไฟติดต่อได้นะครับ พี่เมียดโป่งหิรันนะครับ แล้วผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ก็จะสั้นๆนะครับเพราะว่า ยังไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ สรรหาคำพูดไม่ได้ เดี๋ยว รอชมตอนย่ำอีกทีก็ได้ครับ สวัสดีครับ